ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชม ต้นไม้นะครับที่เรา เพาะไว้นะครับ นี่ก็เป็นต้นอโลฮาที่ผมทำคลิปลงนะครับ ที่แยกไว้ นะครับ นี่ก็เริ่ม มีลูกออกมาแล้วนะครับอโลฮานี่คือแตกเร็วนะครับ แตกหน่อเร็ว ใบกำลังสวย เป็นออดิบด่าง นะครับ มีลูกแล้ว มีลูกออกมาแล้วนะครับ มาชม นะครับนี่ก็เป็นไม้ที่ผมเพาะไว้นะครับ เลี้ยงไว้ อันนี้เพาะไข่นะครับ เพาะไข่ บอนหูช้าง นี่ งอกแล้วครับ ที่เพาะด้วยทรายที่ผมทำคลิปลงไปนะครับ เพาะด้วยทราย บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ตัวนี้นี่อบไว้ นี่ครับ ต้นอโลฮาเหมือนกันนะครับต้นนี้ ก็แยกไว้แล้วก็ ดูรากครับ รากเยอะมาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนลงกระถาง นะครับ นี่ผมใส่กระถาง6 นิ้วไว้นะครับ ไม้ก็ลองทำดูครับว่า มีไม้อะไรที่ลองทำได้เพาะได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผมจะมา บอกเคล็ดลับด้วยนะครับว่า นะครับบอนหูช้างด่างเหลืองผมมัน ช้ำน้ำครับ ช้ำน้ำ เดี๋ยวจะมาบอกวิธี แก้ใบช้ำน้ำนะครับ เราก็คือวิธีการก็คือเราจะตัดออกนะครับ ตัดออก นะครับ เดี๋ยวมีเคล็ดลับนะครับว่าไม่ให้ลาม ไปกินส่วนอื่นนะครับ เราจะรักษาส่วนนี้ไว้ นะครับ ครับ เดี๋ยวไป ชมกันเลยครับ ครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีกรรไกร นะครับกรรไกร แล้วก็ทิชชู่นะครับ ที่ผมจะมา ซับน้ำออกนะครับ ที่สำคัญก็คือขาดไม่ได้ก็คือ ปูนแดงนะครับ นะครับ ต้นนี้ครับ ใบ ที่เขาช้ำน้ำ นะครับ ใบช้ำน้ำนะครับ เดี๋ยวผม จะมา ตัดออกแล้วก็รักษาใบที่ส่วนที่ดีอยู่ไว้นะครับ ซับน้ำออกก่อน เสียดายครับ เสียดายส่วนที่ดีอยู่ <laughs> ผมก็เอาน้องไปตากแดดนะครับ มัน เหลืองเยอะครับ แล้วก็ ตากแดดแรงนะครับทำให้ ไหม้ไปเลยครับ ดูใกล้ๆนะครับ ผมก็จะตัดออกเลย ตัดส่วนที่ ช้ำน้ำนะครับออกนะครับ ตัดออกเลย โอเคครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ เราก็เอาปูนแดงนะครับ ปูนแดงทา แผลเขาครับ เพราะว่า จะช่วยในการ ช้ำน้ำครับ เพราะว่าไม่ให้ลาม ต่อไป ก็ตัดแล้วก็เอาน้องไว้ ไม่ต้องเอาตากแดดนะครับ ไว้ในร่ม ทาปูนแดง ง่ายๆครับ สูตรนี้คือ อาจจะไม่มีใครทำนะครับ แต่ผมทำแล้วมันได้ผลครับ โอเค นะครับจะได้ประมาณนี้ ผมจะเช็ดตามใบนะครับ โอเค เราก็ได้ทำการ ตัดส่วนที่เสียออกแล้วนะครับ ส่วนที่เสียแล้วเราก็ได้เหลือ ใบที่ยังดีนะครับ ไว้ชมต่อไป นะครับ ต้นนี้ก็ ตั้งใจว่าจะเอา ไว้ตั้งแม่ครับ ลายก็ยังไม่เทพนะครับ แต่จะเอาตั้งแม่ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ชมต้นนี้อีกนะครับ ใบใหม่มาน่าจะ ลายสวย แต่ลายแบบนี้นะครับ ลายแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับเพื่อนๆครับ ลายแบบนี้เลี้ยงง่าย นะครับ บอนหูช้างด่างเหลือง ใครยังไม่มีเก็บก็ รีบเร่งเก็บนะครับ เลี้ยงไม้ก็มีความสุข สวยครับ ส่วนทางช่องก็ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออดิบด่าง นี่มีลูกแล้วนะครับ มีลูกแล้ว ออกมาหนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อแล้วนะครับ ไม้ก็ประมาณ หนึ่งหน่อนะครับ ไม้1 เดือนนะครับ นี่เป็นใบใหม่ของเขานะครับ ใบนี้ใบใหม่ ใบล่าสุดนะครับ ใบล่าสุด แต่อยากบอกเคล็ดลับนะครับ พวกออดิบนะครับ ช่วงใบแรกๆครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถเด็ดใบออกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูใบแรกๆเขาจะไม่ใหญ่นะครับ นี่ผมเด็ดออกประมาณ3ใบนะครับ3ใบแล้วใบ4ใบ5เขานะครับ เริ่มจะใหญ่นะครับ สวยครับ ออดิบ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาตัดนะครับ ใบหูช้างด่างเหลืองนะครับ ที่ช้ำน้ำนะครับออกนะครับ เผื่อเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการดูแลต้นไม้นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องใน10ในห้อยเกษตร Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ